ขนมจีนสี่ถ้วยสุดท้ายนะครับ หมด
น้ำยาก็หมด
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมด น้ำยาก็หมด ข้าวก็หมด เหลือแต่ส้มตำ
เคียงหน่อยติไหมนะ โอ้ยอยู่ใส่น้ำบัดที่นี่ เคียงหน่อยใส่น้องบัดที่นี่เนาะ
ตอนนี้แม่หุงข้าวใหม่นะ
ว่าสิบ่หุงดอก
ใช่แต่สงสารเขา
อัน F เอฟ ซี เพิ่นมาแต่เพิ่นมาแต่ไก่ไง โอ้ยอันนี้ก็มือหงิก
อะไรมึงอีก
มือหงิก เขาเรียกว่ามือมัน เขาเอิ้นอีหยัง อุ้ยมันก็หมดแล้วนี่เก่ง
ได้พอไหม ได้พอดีแหละ
แต่มันก็จะไม่อร่อย
ได้พอดิบพอดี สี่ถ้วยสุดท้ายทุกคน วันนี้ขายดีมาก
ไม่แห้ง
เก่งเพิ่งมาถ่ายนะ ออกไปหลายชุดแล้วนะเพราะช่วยกัน
หมักทั่วกระเบิดอีหยังกระเบิดทุกอย่าง อันนี้
ไปตำรอเลยแม่
อะไรเอาอีกหนึ่งใช่ไหมลูก อันนี้โต๊ะโต๊ะโต๊ะนั้นก็ก็ตำอีกใช่ไหมมีตำ เดี๋ยว จ้าโอเค โต๊ะสาม มันหมดค่ะ อืมเออมันหมด ก็หมึกอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะตำรวมหมดเลยนะลูกทั้ง
เออ
ทั้งไทยทั้งลาวเนาะตำหมดเลย
ทั้งบกทั้งทะเล
นี่เออเนี่ยตำอันนี้ก็พอ ตำรวมหมดเลยทีเนี้ยเพราะว่าเครื่องเลมันหมดไง ก็แล้วแต่แม่นบ่ลูก อันนี้ตัวนึง ว่าแต่มันแซ่บเนาะ
ความ ความขายดี
เพิ่นเพิ่นมักเปรี้ยวหวานเพิ่นมักออกหวานหวาน
อืม
อันแม่ก็ย้านเพิ่นบ่มักหวานเนาะแม่ก็เลยตำแบบกำเกิงอีหยังจั่งซี้
ตำกำกึ่ง
เออ แม่ก็เลยตำแบบกำเกิงสิ
มีตำกำกึ่งด้วย
ก้ำเกิงนะคะเพราะว่าจะหวานก็ไม่หวานอย่างเงี้ย
แล้วอร่อยไหมกำกึ่งเนี่ย
ก็เราเออเมื่อนี้แม่ปวดหัวเก่ง
ปวดหัว
สมองแม่ไม่ได้พักผ่อนเลย ไม่ปวดหัว เอาคนเฮาเนาะเกเนาะมัน มันแบบว่าเข่งเข่งกับงานมากอย่างเงี้ย
เคร่งงานทำไมล่ะสบายสบายไง
ก็นี่ดิ ก็สบายอยู่แต่ว่าอันเราทำไม่ทันไง
ก็เลยเครียดเหรอ
เออ
ปิดร้านนะต่อไป
วินวินแม่ปวดหัวอยู่เดี๋ยวนี้ แม่ปวดหัวเลยเดี๋ยวนี้
บิน
ว่าวินจังไง
เออ
เดี๋ยวแม่ใส่เส้นบักหุ่งให้หน่อยนึง แล้วแต่แล้วแต่แม่สิเฮ็ดให้แม่นบ่ มันจังสวยจังเลิศ
ร้อนมากวันนี้
ตำมั่วซั่วไปเลยค่ะ
นี่ร้อน ตำมัวซั่วนะครับ แม่บอก เขาสั่งข้าวอะไร
<laughs> พรุ่งนี้แม่ปิดร้านนะคะ
เออไป
อันนี้ตำตำแบบบอกไม่ถูกนะคะ
เอาโต๊ะ
เพราะว่ามีอะไรใส่อันนั้นค่ะ
ตำแบบบอกไม่ถูก
อันนั้น อันนั้นก็ตำบอกไม่ถูกเหมือนกัน
แม่โต๊ะนั้น